จอร์เจียตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นที่พึงพิงหลายด้านพรรครัฐบาล จอร์เจียนดรีม ที่เคยชนะเลือกตั้งรัฐสภาเมื่อปีที่แล้วกำลังถูกฝ่ายค้าน ซึ่งสนับสนุนสหภาพยุโรป EU กล่าวหาว่ามีการโกงในการเลือกตั้ง และเมื่อเดือนพฤศจิกายน ก็เกิดการระงับการเจรจาเพื่อเข้าร่วมสหภาพยุโรปทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจอร์เจียกับสหภาพยุโรปเป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากขึ้น แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นที่พึงพิงเพียงแค่นี้เท่านั้นกลุ่มผู้ประท้วงหลายหมื่นคนก็เดินขบวนในเมืองหลวงของจอร์เจียเพื่อแสดงการต่อต้านรัฐบาลและเมื่อพยายามบุกเข้าทำเนียบประธานาธิบดีก็เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ ตำรวจในประเทศจอร์เจียต้องใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงและสเปรย์พริกไทยเพื่อสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วงที่พยายามบุกเข้าทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงทบิลิซีเมืองหลวงของประเทศแต่ผู้ประท้วงก็ไม่ละเลยแรงและเดินทางต่อไปยังทำเนียบประธานาธิบดีถนนอาโทเนลีทำให้เกิดการปะทะอีกครั้ง นายอิราคลีชายวัย 24 ปีที่เข้าร่วมการประท้วงบอกกับนักข่าวว่าพวกเขาไม่มีเป้าหมายที่จะบุกยึด ทำเนียบประธานาธิบดีแต่ก็มีกลุ่มหัวรุนแรงที่เขาอ้างว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวประท้วง การประท้วงนี้เกิดขึ้นภายหลังการปราบปรามกลุ่มนักกิจกรรมสื่ออิสระและฝ่ายค้านทางการเมืองในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและผู้นำฝ่ายค้านที่ฝักใฝ่ตะวันตกส่วนใหญ่ยังคงถูกคุมขังอยู่ทำให้มีการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองและจัดการเลือกตั้งรัฐสภาใหม่โดยเร็ว ผู้ประท้วงหลายร้อยคนถูกลงโทษด้วยการปรับเงินซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นที่พึงพิงมากในสถานการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายค้านทางการเมืองกับรัฐบาลกลายเป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากขึ้น แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นที่พึงพิงเพียงแค่นี้เท่านั้นการประท้วงนี้ยังเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจอร์เจียกับสหภาพยุโรปที่ผู้ประท้วงโบกธงชาติจอร์เจียและธงสหภาพยุโรปเพื่อแสดงความสนับสนุนและความรักในสหภาพยุโรป และนี่เป็นเรื่องที่ร้อนแรงและเป็นที่พึงพิงในตอนนี้การประท้วงนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นและความต้องการของประชาชนในประเทศจอร์เจียที่เชื่อว่ารัฐบาลของพวกเขากำลังทำงานเพื่อผลประโยชน์ของรัสเซียและเป็นการแสดงความต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่เป็นที่พึงพิงในประเทศจอร์เจีย เมื่อเราเห็นการประท้วงและการปะทะนี้จะเป็นเรื่องที่ร้อนแรงและเป็นที่พึงพิงในตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่เป็นที่พึงพิงในประเทศจอร์เจียคือเรื่องที่สำคัญและต้องการความสนใจจากทุกฝ่าย แต่เรื่องนี้ยังมีความคิดเห็นและความคาดหวังที่แตกต่างกันอยู่มีฝ่ายหนึ่งเชื่อว่ารัฐบาลจอร์เจียกำลังทำงานเพื่อผลประโยชน์ของรัสเซียแต่ฝ่ายอื่นก็อาจเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ประเทศจอร์เจียเป็นประเทศที่มีความสมดุลและเป็นเพื่อนดีกับทุกฝ่าย เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ความคิดเห็นของเพื่อนๆเป็นเรื่องที่สำคัญและมีค่าในการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่เป็นที่พึงพิงในประเทศจอร์เจีย